ส่วนใครอยากร่วมทีม Artto เพื่อไปล้มทีมพี่เนม MNJ ต้องดูให้จบนะ
สวัสดีครับเจมาตกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไอเทมสุด limited ไม่มีขายแต่มีแจกถ้าใครอยากได้ทำไงมาดูกัน จริงๆ Gillette เขาไม่ได้แจกแค่นี้นะเขาแจกจัดหนักจัดเต็ม แจกสุดๆถึง 3 ต่อ อย่าลืมมาเล่นให้ครบคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
Gillette แจกให้ฟรี แต่ต้องมาร่วมกิจกรรมกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมีการจัด streaming party ขึ้นมา ทีมพี่เนี่ยทีม Artto แบบสุดเทพ ต้องการลูกทีม 50 คนนะครับ ไปตบกับทีมที่แบบเพิ่งแพ้มา เพิ่งแพ้ทีมพี่มานะก็คือทีมพี่เนม MNJ TV นะเขาจะมีแบบลูกทีมเขาอีก 50 คนนะครับ 50 50 เจอกันแล้วเราจะมาวัดกันว่าทีมไหนเนี่ยจะเจ๋งกว่ากันจะแบบแข็งแกร่งกว่ากัน ซึ่งก็เพิ่งชนะมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ จะวัดอะไรกันเยอะแยะแต่แบบกลัวแบบเดี๋ยวเขามีข้ออ้างไงขอตบอีกสักรอบจะได้แบบหมดข้ออ้างสักทีอะไรแบบนี้นะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมกัน ซึ่งวิธีการร่วมกิจกรรมไม่ยากเลยนะครับ 4 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะอัพลุคของเรานะกับ Gillette ด้วยการถ่ายรูปคู่ผลิตภัณฑ์ Gillette นะไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับ Mark 3 Plus หรือรุ่นนี้ Flexi Wipe หรืออยากถ่าย 2 รุ่นก็ได้ นะก็ถ่าย 2 รุ่นไปเลยนะครับ อันที่ 2 ก็คือเราจะมาอัพ rank กันด้วยการที่ติดภาพตัวละคร Andrew เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Andrew ธรรมดาก็ได้หรือว่า Andrew Awaken ก็ได้นะครับ ติดไปตรงไหนก็ได้นะแต่ติดข้างหน้าน้องก็ได้ แต่ว่าอย่าไปติดบังของเขานะของเขาดีอย่าไปบังเขานะไม่ดีนะครับ ส่วนขั้นตอนที่3นะครับเราก็จะอธิบายว่าเฮ้ยเราจะมาอัพลุคอัพ rank อย่างมั่นใจกับ Gillette ได้ยังไง เช่นแบบของพี่บอกว่า โอ้โห ก่อนไปงาน Gillette มีหนวดไม่มั่นใจเลยนะครับ ก็เลยต้องแบบว่าไปโกนหนวดที่งาน พอหนวดออกไปปุ๊บโอ้มั่นใจขึ้นมาทันทีทำให้แบบว่าวันนั้นเนี่ยเราสามารถโชว์ฟอร์มสุดเทพนะครับตบทีมพี่เนมไปได้ 4-3 นะก็เป็นการอัพลุคเพื่อไปอัพ rank อะไรเงี้ยนะก็อธิบายมานะครับเอาแบบเด็ดๆหน่อย ขั้นตอนที่4นะครับก็คือการอัพภาพนะอัพภาพนี้ขึ้นบน Facebook ของคุณเปิดเป็นแบบสาธารณะด้วยนะครับ แล้วก็ติด2 แฮชแท็กแฮชแท็กก็คือ Gillette up look up rank และแฮชแท็กที่2ก็คือมั่นใจพร้อมใส่ทุกเกมนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้นะครับทีมงานจะคัดเลือกผู้โชคดี 100 คนนะครับเข้าสู่ทีมพี่ 50 คน ทีมพี่เนม 50 คน แต่ว่าใครแบบอยู่ทีมพี่เนมก็อาจจะแบบแพ้ๆนะก็ช่วยไม่ได้อยู่ทีมพี่ดีกว่านะครับทุกคนนะครับจะได้แพ็คสุดพิเศษนี่แพ็คนี้ Silent Statement นะ แบบถาวรไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาร่วมทีมพี่นะครับร่วมทีมพี่คือเขาไม่ได้แบบเอ้ยจับสุ่มคือเข้าใจแหละน้องไม่อยากแพ้ใช่ไหมไม่อยากแพ้อยากไปอยู่ทีมพี่เนมอยู่ทีมพี่อาร์ตทำยังไงต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์2ตัวนี้นะครับจากท็อปเท่านั้นนะครับก็คือจากท็อปเนี่ยจะได้อยู่ทีมพี่ใครอยากได้ นะครับแพ็ค Silent Statement และใครอยากมาร่วมทีมพี่เพื่อไปชนะพี่เนมนะครับไปตบพี่เนมก็อย่าลืมเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับยังมีเวลาให้เล่นอยู่อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับแล้วก็ไปเจอกันใน Streaming Party โย่ วันนี้เราจะมารีวิวชุดสุด limited นะครับ อย่าง Pack Silent Statement และกิจกรรม Streaming Party ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก็กิจกรรมนี้เราจะคัดคนนะครับ มาเข้าทีมพี่ 50 คน แล้วก็ทีมพี่เนม 50 คน แต่จริงๆก็คือแบบ เหมือนเอาทีมพี่ไปยำทีมพี่เนมมากกว่านะ เพราะว่าแบบ แข่งครั้งล่าสุดก็ชนะไปแล้วอะก็เลยแบบเฮ้ยเนมแบบ กลัวเนมแบบ ตื่นเวทีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ให้โอกาสอีกสักครั้งนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวเนมไปหา เด็กๆมา 50 คน เดี๋ยวพี่หาทีมพี่ 50 คนไปเจอกันอีกสักรอบอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครนะครับที่ได้เข้า Streaming Party เนี่ยก็จะได้ชุด ตัวนี้ไปฟรีๆด้วยถาวรด้วยนะครับ เรามาดูความพิเศษของชุดตัวนี้ดีกว่านะ ต้องบอกว่าชุดตัวนี้เนี่ยเป็นชุดที่อยู่ในแบรนด์ Trend Plus ของเรานะแบรนด์มองซองโอรากินี่ แบรนด์นี้ก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือน แบรนด์ไฮโซนิดนึงนะครับ เหมือนแบบพวกแบรนด์เนมนะดูจากแบบ แฟชั่นของชุดได้ มันจะมีความแบบ แฟชั่นแฟชั่นนะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องมีชุดนี้นะครับ อยู่ในตัวเนี้ยมันจะได้แต้ม point แฟชั่น point 70 point ซึ่งถ้าเกิดแฟชั่น point หรือว่าแบรนด์ point เนี่ยถึงก็จะสามารถแลกของได้ฟรีด้วยนะครับ ก็จะมีกล่องนะครับ ดวงใจมีตั๋วแล้วก็มี รองเท้าอันนี้ ซึ่ง พวกนี้ก็ไม่มีขายนะ ต้องแลกจากกิจกรรมนี้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นใครที่มีชุดนี้ก็จะได้เปรียบก็คือเหมือนได้บวกไปฟรีๆ70 point เลยทีเดียว มารีวิวให้ดูกันดีกว่านะสำหรับชุดนี้ ชุดนี้ก็จะมี 4 ชิ้นด้วยกันนะครับ ที่พี่ชอบพิเศษมากๆสำหรับชุดนี้ก็คือมันเป็นชุดที่สามารถเอาไปใส่กับชุดอื่นได้ทั้ง 4 ชิ้นเลย บางชุดมันอาจจะแบบเอ้ยสวยแค่เสื้อสวยแค่กางเกง แต่ว่าชุดนี้เนี่ยสวยทั้ง 4 ชิ้นนะหมุนให้ดูแบบไกลๆสักหนึ่งรอบปึ๊บ เดี๋ยวก็หมุน 2 รอบแล้วกันปึ๊บ หมุนให้ดูใกล้ๆอีก 2 รอบปั๊บปั๊บ ปั๊บ ทีนี้เรามารีวิวแยกชิ้นดีกว่า จะได้เห็นความสวยของเขาแบบชัดๆนะ แจ่มๆไปเลย เริ่มจาก part แรกนะครับ part แรกนี่เป็น part ทรงผม คือถ้าเกิดไม่บอกว่าเป็นแบบทรงผมในเกม Free Fire นี่คิดว่าแบบบินตรงมาจากเกาหลี ทรงผมนี่โอปป้าซะเหลือเกิน ใส่แล้วรับรองว่าแบบโอ้โหคนในโซน Free Style ติดตึ้มติดตึ้ม นะ ส่วน part ที่ 2 เป็น part กางเกงนะครับ อันนี้ก็เป็นกางเกงสแล็กนะครับ เอวอาจจะสูงขึ้นมาหน่อย ตัวนี้นะความสวยของเขามี 2 จุด จุดแรกก็คือ มันจะเป็นกางเกงที่มีความ รัดรูปนะครับ ก็จะไม่แบบทรงย้วยๆนะครับกางเกงสแล็กบางตัวในเกมนี้มันจะแบบ ทรงย้วยนิดนึง แต่ว่าตัวนี้ก็จะรัดรูปเข้ามา ส่วนอีกความพิเศษนึงก็คือมันจะมีลายมาน้อง มันจะไม่ใช่กางเกงสแล็กแบบสีดำธรรมดา มันจะมีลายคล้ายแบบ ลายตารางอยู่นะถ้าเราซูมไปไกลๆก็จะเห็น สวย ใส่ได้กับชุดอีกเยอะแยะมากมายหลากหลายชุดนะครับ ส่วนอีก2 part นี่ part แรกแล้วกันรองเท้า หนังใน Free Fire ก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกัน แต่ว่าตัวที่มีทรงแล้วก็มีเขาเรียกว่า texture หรือว่า พื้นผิวที่สวยจริงๆเนี่ยจะมีไม่เยอะนะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เป็นตัวที่พี่ชอบเวลาใส่กับกางเกงสแล็กนี่ จะเป็นรองเท้าหนังที่มีแบบความแหลมของหัวนะครับ แล้วก็ texture ของเขาเนี่ยจะมันจะไม่ใช่แบบ texture หนังธรรมดา ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปจะเห็นแบบ ความเงาความมันเห็นปะ พอแสงตกกระทบ ใส่แล้วแบบดูเรียบหรูดูมีตังดู high นะสุดยอด ส่วน part ที่จะสุดนะก็คือ part นี้นี่ part เสื้อนั่นเอง ความเด็ดของเสื้อคืออะไรรู้ไหม น้องก็เห็นพวกแบรนด์แฟชั่นแบบ ดังๆปะเขาจะชอบแบบปั๊มโลโก้ ของตัวเองลงบนแบบเสื้อกางเกงหรือแบบกระเป๋าเงี้ยนี่นะ แบรนด์มองซองโอรากิตัวนี้ก็ปั๊มลายนี่เป็นลายโลโก้ของเสื้อลงบนชุดนะ ใส่แล้วกลายเป็นแบบวัยรุ่น taste ดีขึ้นมาทันทีนะสีก็แบบเข้าไปใช้ได้นะครับ สีดำสีเทาโทนนี้ ที่สำคัญคือตัวนี้นะครับเอฟเฟกที่เห็นออกมาเห็นปะจะมีแค่นี้ เป็นเอฟเฟกโชว์แบบความแบบวิงวับวิงวับแต่เอฟเฟกไม่เยอะ ทำให้เราสามารถใส่ตัวนี้เนี่ยไปเล่นจริงได้ เพราะว่ามันจะไม่บังมุมยิงนั่นเองนี่ ดีมากๆนะครับ ชึบ เนี่ย เท่ขนาดนี้ตอนใส่เล่นจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป จะกลัวทำไมตายอยู่ดี ด่าชาเรียบร้อยไป อะไรอย่ายืนอะไรของเรายืนอะไรของเราอะ ไม่ใช่ลิงนี่คน ก็ตายเหมือนกันจะคนจะลิงก็ไม่ได้โอ้ยข้างหลังข้างหลัง แม่นเหรอ แม่นมากเหรอฮะแม่นมากเหรอโอ้โห ง่ายซะเหลือเกินละพี่เฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บเรียบร้อยชึบเป็นยังไงบ้างครับ อยากได้แล้วละสินะ ไม่ยากนะต้องบอกก่อนความพิเศษเนี่ยคือไม่มีขายนะครับ ตอนนี้อยากได้ Gillette แจกให้ฟรี แต่ต้องมาร่วมกิจกรรมกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมีการจัด streaming party ขึ้นมา ทีมพี่เนี่ยทีม Artto แบบสุดเทพ ต้องการลูกทีม 50 คนนะครับ ไปตบกับทีมที่แบบเพิ่งแพ้มา เพิ่งแพ้ทีมพี่มานะก็คือทีมพี่เนม MNJ TV นะเขาจะมีแบบลูกทีมเขาอีก 50 คนนะครับ 50 50 เจอกันแล้วเราจะมาวัดกันว่าทีมไหนเนี่ยจะเจ๋งกว่ากัน